ดีค่ะ ชาวธาตุไฟ พูดติดๆขัดหน่อยขออภัยนะ อ่ะก่อนอื่นเลยสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 16-31 มีนาคมนะคะ ก็ใครชอบตุ๊กฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ อันนี้เราจะดูเรื่องความรักโดยเฉพาะ แต่ว่าเราไม่ได้แบ่งสถานะนะ ใครอยากดูแบบแบ่งสถานะให้ไปดูแบบราศีนะคะ โอเค ก่อนอื่นขอดูความรู้สึกของชาวธาตุไฟก่อนค่ะ ไพ่ The Hierophant ค่ะ King of Swords 7เหรียญ 3ถ้วย ชาวธาตุไฟเนี่ยออกแนวอยู่ได้ตัวเองได้นะ แต่ไม่อยากอยู่ ชาวธาตุไฟเนี่ยเอาจริงๆแล้วอยากมีแฟน ขอดื่มน้ำนิดนึง ชาวธาตุไฟเนี่ยอยากมีแฟนนะ แต่ว่า ไม่กล้าที่จะพูดออกไป บางคนไม่กล้าที่จะสื่อสารค่ะ เดือนนี้มันเป็นเดือนหนึ่งที่ ตุ๊กมองว่าชาวธาตุไฟเองอะค่ะ เหมือนอยากจะเปลี่ยนเพื่อนให้เป็นแฟนบางคนนะ หรือบางคนอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนอะแต่อยากจะเป็นฝ่ายที่อยากจะเคลียร์ความรู้สึกตรงนี้ให้มันแบบ ให้มันจบๆไปอะแบบเฮ้ยมาเป็นแฟนกันไหมหรือบางคนนะ คุณนึกถึงคนเก่าๆคนเดิมๆอยากติดต่อใครบางคนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะไพ่มันเป็นไพ่ของความรัก อันนี้ชัดเจนมากว่า จริงๆชาวธาตุไฟอะกำลังคิดถึงใครบางคนกำลังนึกถึงใครบางคน แล้วก็แค่นึกถึงมันก็มีความสุขอะ ถึงตอนที่แบบเคยอยู่ด้วยกันตอนทำกิจกรรมด้วยกันตอนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะเหมือน บางคนคุณก็แอบรู้สึกในใจว่าคุณอาจจะ ทำให้เขา รู้สึกผิดหรือเปล่าทำให้เขาแบบเสียใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะไพ่คุณค่อนข้างมีความหลากหลายในความรู้สึกนะแต่ว่าอย่างหนึ่งเลยอะตุ๊กมองแค่ว่า ไฟอะอยากกลับไปหาใครบางคน อยากกลับไปเคลียร์อยากกลับไป เริ่มต้นใหม่ อยากกลับไปอะไรแบบนี้กับใครบางคน แล้วก็ในเวลาเดียวกันน่ะถ้าไม่ได้กลับไปก็อยากมีคนใหม่ๆให้เข้ามาในชีวิต ถ้าพูดกันตรงๆแล้วอะเดือนนี้ ไฟอะแทบจะเป็นคนที่ อยากมีความรักมากที่สุดในทุกๆราศีเลยนะแบบเหมือนอยากให้มีใครเข้ามา อยากเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ อยากเปลี่ยนความคิดในเรื่องความรักใหม่ อยากที่จะกลับไปสานต่อกับใคร หรืออยากจะเริ่มคือทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ได้ ขอแค่ให้มีความรักเข้ามา แล้วก็ พร้อมที่จะแบบลดอีโก้ของตัวเองหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ว่า อย่างเดียวเลยนะ ไม่รู้จะทำยังไง ไพ่เป็นไพ่ของความคิดทั้งหมด แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง และไม่รู้จะ action ไหม มา อย่างนั้น ขอดูหน่อยตุ๊กดันรวมไพ่ไปละไม่เป็นไร ตุ๊กขอดู สถานการณ์ในเดือนนี้ของชาวธาตุไฟหน่อยค่ะ อย่างแรกเลยนะไพ่เป็น5ดาบค่ะ The Star เดือนบางทีนะคะ เดือนนี้ชาวธาตุไฟเองอาจจะเปิดช้อยเปิดตัวเลือกนะคะ นะคะ แต่มันไม่มีตัวเลือกเข้ามาเนี่ยสิ ไพ่เป็น7ถ้วยมี The World บางคนอาจจะเดือนนี้อาจจะพยายามเล่นแอปพลิเคชันมากขึ้น พยายามหาเพื่อนจากโลกออนไลน์ หาแฟนหาคู่รักหาคนรักจากโลกออนไลน์มากขึ้น หรือบางคนถ้ามีแฟนอยู่แล้ว นั่นหมายถึงคุณพยายามเปิดใจให้คนกับคนอื่นๆด้วยนะ บางคนนั่นหมายถึงการนอกใจอ่ะก็เป็นไปได้นะคะไพ่เดือนนี้เป็นไพ่ของตัวคุณเองที่พยายามบริหารเสน่ห์เต็มที่ พยายามทำอะไรแบบนี้ หรือบางคนน่ะถ้าคุณมีคนที่คุณเดทอยู่อ่ะ คุณก็พยายามเหมือนจะแบบแสดงศักยภาพในความรักของตัวคุณน่ะ ให้เขาเห็น ว่าคุณน่ะเป็นยังไงคุณมีดีหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่า ตุ๊กพูดตรงๆนะ ชาวธาตุไฟอ่ะ เดือนนี้ต่อให้เปิดใจให้ใครเยอะก็ตาม แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใครสักทีเดียว เพราะว่า ไม่ว่าคุณจะแสดงออกยังไง หรือคุณจะพยายามอะไรแค่ไหนอ่ะ มันยังมีอะไรบางอย่างที่คนเหล่านั้นอ่ะเขามองออกว่าอันนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณน่ะ ตุ๊กว่าไฟอ่ะพยายามที่จะ shining ตัวเองพยายามทำตัวให้ shine พยายามทำตัวให้แบบมีความสุข บางคนเปลี่ยนรูปลักษณ์การแต่งตัวหน้าตาอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนคนแบบ ที่ต่อให้พยายามยิ้มแค่ไหนแต่ในตามันเศร้าอ่ะ มันเป็นแบบนั้นน่ะนะคะ แล้วก็ชาวธาตุไฟเองอ่ะ ตุ๊กว่าคุณกำลัง บางคนอ่ะ คุณพยายามปิดบังความรู้สึกอะไรบางอย่างในตัวคุณอยู่แบบบางคนอาจจะหมายถึงไม่อยากให้ใครรู้ว่าคุณเหงามากแค่ไหน ไม่อยากให้ใครรู้ว่าคุณเคยเจอความรักที่ไม่ดีมา หรือคุณไม่อยากให้ใครรู้ว่าณตอนนี้จริงๆคุณยังไม่พร้อมแต่คุณแค่อยากจะได้ใครสักคนมาทดแทน มันจะเป็นอะไรแบบนี้นะคะ ถามว่ามีใครเข้ามาไหม ตุ๊กจะบอกเลยว่าธาตุไฟเองอ่ะ คุณเป็นคนที่เดือนนี้มีตัวเลือกเข้ามาให้คุณเยอะมาก เข้ามาศึกษาดูใจ เข้ามาได้เดท เข้ามาได้ลึกซึ้ง เข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ย เยอะมาก แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ บางทีอาจจะเป็นคุณเองหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ ที่รู้สึกว่ามันไม่แมทช์กัน แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอะ คนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ อาจจะเป็นคนคนนั้นเองที่ค่อยๆหายไปจากชีวิตคุณด้วยอะไรบางอย่าง หรือแบบคุณอาจจะมีสัญญาณ red flag อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเห็น แต่ว่าสำหรับเราเราอาจจะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ แต่สำหรับเขาเขาจะรู้สึกแบบนั้น เดือนนี้เหมือนคุณพยายามลดอีโก้ของคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ว่าแบบยังไงก็ได้นู่นนี่นั่นมันคนลดสเปคอะ แต่ว่ามันมีอีโก้อะไรบางอย่างในตัวคุณที่แบบมันเป็นเหมือนนิสัยติดตัวเราอะ ที่ทำให้คู่เดทหรือคนที่เข้ามาเขาก็ยังแอบรู้สึกว่าอ๋อจริงๆคุณเป็นแบบนี้หรออะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้ว่าชาวธาตุไฟนะ ตุ๊กอะแค่รู้สึกว่าอะไรปะคือบางทีต่อให้เราเป็นคนดีแค่ไหนอะมันก็ยังมีข้อติสำหรับใครบางคนไงเพราะฉะนั้นคนที่คุณดึงดูดเข้ามาคนคนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือข้อตำหนิของคุณเนี่ยแหละคือนิสัยที่เขารู้สึกไม่ชอบเพราะว่าขนาดเราเองคนในครอบครัวเรายังรู้สึกแบบไม่ชอบนิสัยของน้องเราไม่ชอบนิสัยของพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนกันเลยค่ะมันเป็นฟีลนี้เลยเพราะฉะนั้นอะ กับบางคนอะคุณอาจจะเจอคนที่คุณรู้สึกถูกใจนะแต่เขาไม่ได้ถูกใจเรานะคะมา สุดท้ายละ ขอดูบทสรุปความรักของชาวธาตุไฟหน่อย บทสรุปความรักของชาวธาตุไฟ ขออภัยค่ะ โอเค ตุ๊กว่าเดือนนี้ยังไม่ได้เริ่มต้นใหม่กับใครหรอกค่ะมันดูยากไปหมดเพราะว่าบางคน เข้ามาแล้วก็ยังไม่ใช่แล้วก็บางคนเข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าแบบ อย่างแรกเลยนะชาวธาตุไฟอาจจะยังเลือกอยู่ พอมีคนเข้ามาเยอะก็แบบเหมือนทำตัวมีตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สำหรับบางคนเองอะตุ๊กแค่รู้สึกว่า เวในเรื่องของความรัก อาจจะไม่ใช่สำหรับคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบการเปลี่ยนสไตล์สเปคอาจจะไม่ใช่สำหรับคุณ แต่อย่างหนึ่งเลยนะชาวธาตุไฟอ่ะคุณมีเรื่องของการนึกถึง คนคนหนึ่งคนเก่าๆคนเดิมๆที่ มันเป็นรักฝังใจอ่ะหรือมันเป็นความรู้สึกฝังใจว่าแบบ อยากได้แบบคนคนนี้ แต่ว่ามันไม่ยังไม่เจอใครที่เหมือนคนคนนี้อะไรแบบนี้นะคะ ด้วยส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ บางคนเลยนะธาตุไฟเองอ่ะนั่นหมายถึงคุณยังไม่เจอใครที่มันเป็นแบบ The Empress จริงๆอ่ะคือยังไม่เจอใครที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณจริงๆแล้วก็ยังไม่เจอใครที่เห็นค่าในตัวคุณจริงๆอ่ะคุณเหมือนตุ๊กว่าเดือนนี้มันจะเป็นเดือนนึงที่คุณจะได้เจอความรักใหม่ๆที่มันค่อนข้างที่จะฉาบฉวยคือถ้าเกิดคุณมีอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอ่ะตุ๊กมีความรู้สึกว่า กับคนคนนี้คู่กรณีของคุณน่ะคุณก็จะได้คุยกันน้อยลงแล้วคุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนแบบ เขายังรู้สึกดีกับเราไหมอ่ะมันจะเป็นเราอ่ะที่รู้สึกสงสัยในความรู้สึกว่าเขาจะยังรักเราไหมเขาจะรู้สึกดีกับเราไหมจะยังไปต่อได้ไหมอย่างเงี้ยแล้วในเวลาเดียวกันคุณก็เปิดใจให้กับคนใหม่ๆที่เข้ามาแต่ว่าคนใหม่ๆก็ดูเหมือนแบบคล้ายๆคนเดิมๆอ่ะเหมือนตุ๊กจะบอกว่าพลังงานชาวธาตุไฟอ่ะ คุณดูเป็นคนเปิดรับสิ่งใหม่ๆดูเป็นคน อยากเปลี่ยนแนว แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้วคุณจะดึงดูดแต่คนเดิมๆอ่ะเข้ามาในชีวิตในช่วงเวลานี้แล้ว คนเดิมๆเหล่านั้นน่ะ บางคนเป็นคนที่ไม่ได้เหมาะสมกับคุณด้วยนะคุณอาจจะมีเลเวลที่ดีกว่าเขาแต่ว่าเขากลับรู้สึกแบบเหยียดเราหรือเขากลับรู้สึกเหมือนแบบไม่ให้ค่าในตัวเราหรือไม่รู้สึกเคารพในตัวเราอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้คุณยิ่งรู้สึกเฟลเข้าไปใหญ่นะคะมา โอเค ไพ่ให้ embrace ค่ะ แป๊บหนึ่งนะ อีกใบหนึ่งให้อะไร New Variety ค่ะ ใช่จริงๆด้วย ตุกว่าคุณเหมือนเป็นคนที่ยังย้อนแย้งในตัวเองอยู่ คุณเหมือนเป็นคนที่แบบ เปิดใจนะ เปิดใจนะ ปากแบบ ไม่เป็นไรนะ สมมติคุณเป็นคนชอบขาวตี๋อย่างเงี้ย แต่คนที่เข้ามาเป็นแบบ หนุ่มไทยไทยบ้านอะ คุณก็จะพูดว่าเปิดใจนะ เปิดใจนะ แต่ว่าสุดท้ายมันก็ยังติดอะไรอยู่ในตัวเราเองที่เราไม่ได้เปิดใจมากพอ มันเหมือนกับว่าในเรื่องของสเปค ในเรื่องของนิสัย เรื่องของอาชีพ หลายๆอย่าง หรือบางคนนะคะ คุณแบบชอบชาวต่างชาติ แต่ไม่ work กับชาวต่างชาติ แล้วคุณก็แบบ ถ้าเป็นคนไทยก็ได้นะ แต่พอคนไทยเข้ามาจริงๆอะ คุณไม่ได้เปิดใจขนาดนั้นอะ ไพ่เหมือนคุณแบบ ปากคุณบอกว่าคุณเปิดอะ แต่ใจคุณไม่ได้เปิดอะนะคะ มันเป็นแบบนั้นมากกว่า หรือบางคนน่ะ คุณอาจจะเจอกับคนแบบแนวเดียวกับคุณแบบเนี้ย ที่เขาแบบ เอ้ย ไม่เป็นไร ฉันลองเปลี่ยนสไตล์มาชอบคนแบบเธอ แต่พอเอาเข้าจริงๆ มันก็ไม่ได้อะ ไพ่ is up to you นะคะ เรื่องแบบนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่คุณคนเดียวอะ แล้วก็ if you believe ค่ะ คือเรื่องแบบนี้ เรื่องความรักความสัมพันธ์มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่คุณคนเดียว หรือว่าคุณจะไปจัดใครบังคับใครให้เขาเป็นแบบนั้นก็ไม่ได้ หรือว่า คือถ้าพูดกันตรงๆนะคะ เดือนนี้ตุ๊กมองว่าชาวธาตุไฟเองจะยังไม่ได้เจอคนในแบบที่ตรงสเปคคุณแบบ 100% หรือแม้กระทั่งตรงสเปค 50 ก็ยังไม่ได้ ส่วนใหญ่แล้วคุณจะเจอคนที่แบบหน้าตาใช่ แต่นิสัยไม่ใช่ อะไรแบบนี้ หรือมีอะไรบางอย่างที่แบบ คือใน 100% น่ะ คุณอาจจะเจอคนที่แมทช์กับคุณได้แค่ประมาณ ในชีวิตจริงแค่ 40% น่ะ ประมาณนี้ แล้วมันเลยทำให้เดือนนี้จะได้เจอความรักเยอะ คือได้เจอไม่ใช่ความรักสิ ได้เจอผู้คนเยอะ แต่ว่าไม่มีใครคนไหนที่สามารถเป็นความรักได้เลย แล้วก็มันจะมีแบบคนเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆอ่ะ ซึ่งคุณรู้สึกว่าจริงๆคุณเจอคนนั้นแล้ว แต่คุณปล่อยให้คนนั้นหลุดมือไป มันจะเป็นฟีลความรู้สึกแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ชาวธาตุไฟ ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักค่ะ
คุณเชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดหรือเปล่าคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการที่ง่ายที่สุดนะคะ หรือเราเรียกกันว่าทฤษฎี 369 ค่ะ ด้วยสมุด Manifest 369 สมุดเล่มนี้นะคะ จะช่วยคุณเชื่อมต่อกับสิ่งที่คุณต้องการได้มากขึ้น เพียงแค่คุณโฟกัส ขอบคุณ จินตนาการ และเขียนมันลงไปค่ะ แต่อย่าลืมว่าคุณต้องลงมือทำและเชื่อว่าคุณได้รับสิ่งนั้นแล้วด้วยนะคะ และถ้าคุณทำอย่างถูกวิธี สม่ำเสมอ และจดจ่อในการเขียนสมองจะสร้างคลื่นความถี่ที่เป็นบวก เพื่อส่งต่อความรู้สึกขอบคุณของเราออกไปยังจักรวาล ทฤษฎีนี้อาจจะต้องใช้เวลาและความเชื่อนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณสามารถทำได้อย่างเสมอและโฟกัสได้ถูก คุณอาจจะได้รับผลลัพธ์ที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ ทฤษฎีนี้อาจจะต้องเขียนซ้ำในเรื่องเดียวกันถึง 21 วัน แล้วเปลี่ยนเรื่องใหม่ 1 เล่มอาจจะต่อ 1 เรื่องก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเลย แต่อยู่ที่ว่าการกระทำของคุณนั้นมันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการหรือไม่ ไม่กังวลใจและไม่หมกมุ่น แต่เชื่อว่าเราจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ อันนี้คือคีย์หลักเลยของการใช้ทฤษฎีนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ